สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับนายครูในเกม LINE Rangers นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน ID ดัตป้ายม่วงอีกเช่นเคยนะครับ เป็น Super Master 48 นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการลุย stage hard กันต่อ EP 3 เลย ด่าน 13 ถึงด่าน 18 นะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปลุยก็เดี๋ยวขอมาแจ้งข่าวสารหน่อยนะ ส่วนข่าวแรกก็คือเป็นการรับ 100 ruby นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รับไว้ในใต้คอมเมนต์นะสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับหรือลืมนะ โอเค ส่วนข่าวที่ 2 ก็พรุ่งนี้จะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟนะครับ ตั้งแต่เวลา 7 โมงถึง 10 โมงนะ ก็เป็นกิจกรรมเข้าใหม่แหละ ก็จะเป็นพวกเกียร์คริสต์มาสนะ เท่าที่ผมได้ข่าวสารมา แล้วก็จะมีเป็นเกียร์คริสต์มาส5ดาวถึง 6 ดาวนะ ชิ้นแรกก็จะเป็นคาถาคริสต์มาสนะครับ ออฟก็จะมีเป็นพลังชีวิตพลังโจมตีกายแล้วก็ต้าน skill นะ ถือว่าเป็นค่าพื้นฐานที่ใช้ดีมาก ใครอยากได้ก็อย่าลืมไปเปิดกันด้วยนะ แค่ 200 ruby ก็ถือว่าน่าจะได้หลายชิ้นแล้วแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาทำการเปิดให้ดูนะ แต่ดีนี้คือมีแค่ 200 บี้ก็ได้เปิดทีนึงก็ถือว่าโอเคดีกว่าไม่ได้เปิดนะ ส่วนชิ้นที่ 2 ก็เป็นเสื้อซานต้านะ ค่าก็ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่มาก เป็นพลังชีวิตแล้วก็พลังโจมตีกายแล้วก็หลบ skill นะ แต่ติดอย่างเดียวคือไม่มีต้าน skill เปลี่ยนไปใช้เป็นรองเท้ารถแรกดีกว่านะสำหรับผม แล้วก็ชิ้นที่ 3 คือเป็นกระดิ่งคริสต์มาสนะ เป็นค่าพื้นฐานที่ดีมากๆ เป็นหลบ skill ใช้ skill แล้วก็ลดแร่นะ ลดแร่สูงสุด 30 เปอร์นะ เท่าที่ผมเคยได้ก็อย่าลืมไปหามาใช้ก็ได้นะ เป็นเกียร์ที่แบบใช้ดีมาก 1 ปีมา 1 ที <laughs> ก็ขอบคุณข่าวสารดีๆจากเพจ Lady Ann นะครับ ก็ให้เครดิตด้วยนะ <laughs> โอเค ข่าวสารก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ไป เดี๋ยวเราเข้าไปลุยใน stage hard เลยแล้วกันนะ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับ เป็นวันสมบัติคูณ 1.5 เท่านะ ก็คือไม่ใช่วันคูณเวลผมก็จะเล่น แล้วเดี๋ยววันศุกร์พรุ่งนี้ผมจะมาทำการเปิดเกียร์คริสต์มาสแล้วก็มาเล่น stage hard อีก แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะผ่านหรือเปล่านะ อาจจะได้แค่เปิดเกียร์คริสต์มาสแหละ เดี๋ยวจะมาทำการเปิดทีเดียว 3 ID เลยนะ ID นึงก็ประมาณ 200 B 400 B 600 B อะไรกันว่ากันไปนะ โอเค ลิงก์รับบี้ก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างคลิปนะ ปักหมุด โอเคมา วันนี้ก็มาลุยกัน stage hard EP 3 นะ เป็นทางด้านของด่าน 13 โอเค เหมือนเดิมนะครับ เอาเพื่อนไปนะ อันนี้เข้าสู่โซนที่ 2 แล้วนะ ก็อาจจะมีแบบตึง เพราะว่าเดี๋ยวด่านไกลๆอ่ะ มันจะมีบอสตัวบินนะ ไอตัวบินอ่ะ ตีแรงมาก คือต่อให้มันจะตีป้อมเราไม่เข้าก็จริงแต่ว่ามันยิงใส่ตัวภาคพื้นเราเนี้ยมันยิงหนักไง เราก็ต้านทานไม่ไหวแถมตัวเราแบบ ยังเป็นเบบี้อยู่นะ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยไหว อ่ะเรียบร้อยนะ ตาแรกก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยถือว่ายังไม่ได้ยากมาก เวลขึ้นมาประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้ตั๋วกาชามานะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการเปิดตั๋วกาชาด้วยพร้อมกับทำการเปิดเกียร์คริสต์มาสนะ มาต่อเลยครับผมดาว14นะ เอาเพื่อนไปคนหนึ่ง เดี๋ยวเพื่อนเทพๆอันนี้เดี๋ยวค่อยเก็บไว้ใช้ตอนท้ายคลิปนะ ตอนแบบด่านท้ายๆของวันนี้ โอเคพัดไปนี่บอสออกมาแล้วนะ เป็นบอสคล้ายๆแบบตัวต้นไม้อะมันถือไอ้อะไรวะ มันถือไม้นะ <laughs> ไปแล้วเราก็ใช้ไอเทมไปเลยนะไม่ต้องไปกักไอเทม ใส่ได้ใส่ นัวได้นัวนะ <laughs> ไปครับผม อันนี้น่าจะยังไม่ยากมาก โอเค กดอยู่หน้าป้อมนะแต่ว่าบอสก็ตีแรงอยู่เหมือนกัน ไปช่วยยิงขีปนาวุธด้วยนะ นี่เนี่ยสตันไป บอสก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะออกมารัวๆเลยแต่ก็เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยนะ ป่า อัพไหม ขึ้นไป49เลยนะ ได้ B มาแต่ก็ไม่ค่อยดีใจเพราะว่า เวลมันก็ขึ้นนะเนาะ เราเป็นสายกักป้ายแต่ว่า มาเล่นเอาตัวกาชาไปสุ่มหาตัวใหม่ไง เดี๋ยวผมว่าอาจจะตามล่าเอาควอได้นะเพราะว่าต่อให้มีดัตแล้วก็จริงแต่อยากได้เอาควอไงเรามีป้อมแล้วเราก็อยากได้ตัวเลยนะอุ๊ย ด่านนี้มีไอ้บอสตัวใหม่มาอีกแล้วเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยเป็นหนอนนะ หนอนตัวเบลเลอร์เลย <laughs> คล้ายๆเป็นราชาหนอนนะตัวใหญ่มาก นะ ไหวไหมตานี้ เพื่อนส่งตัวอะไรมาช่วยเราเนี่ย ไม่รู้นะ มองไม่เห็นตัวที่เพื่อนอ๋อมีพิชเชอร์นะ พิชเชอร์แล้วก็ตัวอะไรอีกอะ มันมองยากซะเหลือเกินเพราะว่าตัวมันทับกันนะโอเคเรียบร้อย มองไม่ค่อยเห็นตัวที่เพื่อนส่งมาช่วยเลย แต่ว่าก็ชนะได้นะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นประมาณ 20% ต่อด่านนะ นี่ผมไม่อยากจะคิดสภาพที่แบบมันเป็นวันคูณเวลนะว่ามันจะขึ้นหนักขนาดไหนอะ มาเหมือนเดิมนะเอาเพื่อนคนเดิมๆไปช่วย ไปกดปล่อยเพื่อนออกมาครับผมเพื่อนปล่อยเป็น ตัว damage มานะ เหมือนเดิม วันรอบนี้มีบอสออกมา2ตัวเลยนะ กดแช่ไปเลย ลูกไฟ ไหวไหมรอบนี้ บอสโดนลำนำนะ <laughs> ตัวอะไรลำนำนะหุ่นไลกาเนาะ โอเค น่าจะไหวนะ ซัดไปซัดไป บอสเขาก็ออกมาเรื่อยๆนะเนี่ย ไปเราก็ยิงขีปนาวุธช่วยนะ โอเคทำ stun นี่บอสโดนลำนำนะไปตีฝั่งตัวเองด้วย โดนลำนำไป2ตัวเลยเนี่ยขึ้นหัวใจสีม่วงๆนะคือลำนำ ถือว่าเกรียนเลย โอเคได้ตัวกาชามาอีก1ใบพร้อมกับศักยภาพนะเอาไปตีบวกเรนเจอร์เรา มาครับผมเหลือ2ด่านแล้วนะ ได้เป็นกบดำนะอันนี้ เดี๋ยวผมจะเอาพี่อาร์ตไปช่วยเลยแล้วกันรอบนี้นะสลับแล้วก็เอา top 1ไปช่วยตอนด่าน18ปล่อยพี่อาร์ตออกมาเลย ด่านนี้มีตัวบินแล้วนะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะไหวหรือไม่ แต่ก็ ต้องสู้สุดใจนะ ไป item ไปเลย แถมตัวบินเขาไม่โดนแช่ด้วยนะ เห็นไหมเขายิงตัว damage เราคือแบบหายหายหายเลยอะ ไหวไหมเนี่ย ตึงเลยอะ ยิงขีปนาวุธช่วยนะ คอยทำ stun ให้บอสมันไม่ได้ตีตัวแทงเรา กดกดกดไป บอสโดน stun แล้วนะ ตัวเรานี่คือออกมาคือแบบถ้าไม่มีแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะไม่มีโล่นี่คือแบบโดนยิงหายโดนยิงหายนะ เพราะว่าบอสมันตีหนักด้วยแหละ โอเคชนะเรียบร้อยนะ ไป อย่าอัพนะ แต่ผมว่าถ้าเล่นอีกด่านหนึ่งอะน่าจะอัพ50นะวันเนี้ยโอเคได้กบดำมานะ แต่ก็ไม่เป็นไรเวลเรามันยังไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะ มาครับผมด่าน18ด่านสุดท้ายแล้วนะ ของวันนี้ ไปเอา top 1ลีกตำนานสัปดาห์ที่แล้วไปช่วยนะ ไปปล่อยเพื่อนออกมา เพื่อนปล่อยตัวแท้งกับ ตัวชนมานะเฮ้ยตัวแท้งเลยมันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละตัวแท้งกับตัว damage สิ <laughs> พูดสับไปสับมานะ กดแช่แล้วก็ลูกไฟ โอ้แต่อันนี้เป็นด่านยาวเนี่ยไหวไหมเนี่ย แอบตึงอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมว่าน่าจะต้องทำอาม่าขึ้นเป็น hyper แล้วแหละ เพราะว่าร่างนี้มันแบบมันไม่มี buff อะไรเลยมันมีแค่ damage เลยนะอาม่าร่างแรกอะ โอเคนะไหวไหมเนี่ยบอสออกมาก็ ตัวบินออกมาอีกด้วยนะโอ้โห มากันเป็นแก๊งเลย เราต้องรัวขีปนาวุธช่วยไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย แอบตึงหน้าด่านเนี่ย แต่ว่าด่านข้างหน้าเนี่ย ผมว่าไม่น่าไหวแล้วแหละ เพราะว่าขนาด ID สายแพ้99 บาทผมยังติดอยู่เลย บอสมันออกแบบถี่เลยเกินไปนะ แต่มีหวังอยู่นะมีหวังชนะได้อยู่ ปึ๊บว่าไง เราก็รัวขีปนาวุธช่วยนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ บอสใกล้ตายแล้วบอสใกล้ตายแล้ว แต่บอสปิดตายปุ๊บนี่คือเจาะป้อมนี่คือแตกเลยนะ แต่ว่าเลือดกว่าจะลดได้นี่คือแบบใช้เวลาเหมือนกัน บอสตายไหมตายตายเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยนะบอสตายปุ๊บคือทะลวงป้อมไปเลย ดีนะบอสมันไม่ได้ปล่อยตัวมาเพิ่มอ่ะ คืออัพ 50% 0% พอดีเลย โอ้โห ก็ขึ้นมาประมาณ กี่เวลอะ เวล2เวลหรือ3เวลนี่แหละไม่เป็นไร ก็เรียบร้อยนะสำหรับวันนี้ ไปเราไปรับกบดำอีกตัวหนึ่งจากภารกิจนะ โอเค ไอ้พัดของอัลคอนี่คือได้22อันแล้วนะ แต่ไอ้ ที่มันมี44อันเนี่ยผมอยากรู้เหมือนกัน มันจะหามาจากไหนอะ นี่ผมยังไม่ได้ไปดูกิจกรรมไม่ได้ไปดูอะไรเลยนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้ยังไง อ่ะ ไปเดี๋ยวเรามาตีบวก เมกุมินเราต่อนะ ก็คือใกล้แม็กแล้วแหละอีกไม่นานนะ อ่ะตีบวกไปเอาปลานินมาตียัดเวลนะ ฮึบโอเค ก็เป็นเลเวล200นะ ได้มาอีก2ตัว ตอนนี้ก็เป็นบวก12แล้วนะขาดกบอีก8ตัว คิดว่าน่าจะอีกไม่นานอ่ะน่าจะใกล้แม็กแล้วแหละ น่าจะอีกไม่นาน โอเค ไปเดี๋ยวเราขอไปอัปเกรด แรกเลยนะ โอเควันนี้เราเพิ่มมาอีก2เวลนะ <laughs> ก็เพิ่มมาแล้วเวล2เวลก็ไม่เป็นไร ขอแค่มันไม่เกิน Super Master 99พอ แต่แค่มันขึ้นแบบประมาณ90นี่คือผมก็ไม่เอาอะไรแล้วนะ ผมก็เล่นแค่ stage ยากอย่างเดียวเนี่ย โหมดอื่นคือมันตันแล้วไง มันก็จะมีอีกทีนึงก็คือหอคอยอ่ะแต่ว่าเราต้องปั้นตัวให้มันโหด max ก่อน ไม่งั้นมันไปไม่ไหวนะ โอเค ข่าวสารข้อมูลแล้วก็การมาไต่ด่านยากวันนี้เป็นยังไงบ้างก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับคลิปเปิดคริสต์มาสนะ ก็เอามาเสริมแข่งให้ทีมก็ ต้องการอยู่เหมือนกันแหละอันนี้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นกระดิ่งคริสต์มาสนะพวกเนี้ย200 บี้ได้สักกี่ชิ้นเดี๋ยวมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้กันนะครับไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย